ด้วยสวัสดีค่ะพี่เบิร์ด
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแฟนๆค่รับ
เย ว้าว แบมบอกคุณผู้ฟังตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะว่าวันนี้จะมีงานของพี่เบิร์ดแล้วก็แล้วก็มีมีเดี๋ยวจะมีพี่เบิร์ดโทรเข้ามาคุยกับพวกเราด้วยอื้
นะครับ อืม โอ
ม <laughs>
ต้องฝากต้นไม้ไปด้วยอะครับ
อะไรนะคะ
พี่เบิร์ดเพิ่งฝากต้นไม้ไป
อ๋อใช่ใช่ใช่งานของเราเมื่อเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว
ครับ ใช่ ใช่ครับ
นะคะ Green Charity อ่า
ใช่ครับ
Green Fan Club นะคะแล้วก็ให้ทุกคนเอาต้นไม้ไปปลูกต่อกันที่บ้าน
ใช่จากจากจากงานนั้นนะครับก็จะมีคนมาขอต้นไม้พี่เพียบเลยที่บ้านเขาบอกว่าขอตอนโจกิ่งโน้นกิ่งนี้กิ่งนั้นไปได้ไหมเนี่ยตอนนี้พี่บอกให้คนสวนให้ชำเอาไว้เยอะเลยครับเผื่อใครต้องการแล้วก็บอกว่าอยากมีต้นไม้ของพี่เบิร์ดไปไปปลูกที่บ้านพี่เบิร์ดว่าดีอะความคิดที่เริ่มดีจังเลยอะ
นะคะไหนไหนเราอืมคนเมืองอยู่ในคอนโดอยู่ในอพาร์ตเมนต์บางทีมันไม่มี่พื้นที่สีเขียวอะค่ะพี่เบิร์ต
อืม ใช ถูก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 ต้องใช่ใช่
นะคะ งานนี้ก็อาจจะเป็นการเริ่มต้นปลูกต้นไม้ต้นเล็กๆของพี่เบิร์ตที่ให้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวอาจจะกลายเป็นสวนแบบใหญ่ๆเลยก็ได้
ใช่ ขนาดนี้พี่เบิร์ดเนี่ยเหมือนเหมือนกวางดาวแล้วใจ
อยู่ในป่าอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ ใช่ใช่บ้านพี่เบิร์ดมีทากด้วยละ
ดูท่าทางจะสนุกสนานนะคะเนี่ยถ้าเกิดว่าไปแล้วเนี่ย พี่เบิร์ดค่ะวันนี้เราจะคุยกันเรื่องต้นไม้สิงสาราสัตว์กันไม่ได้นะคะ
ไม่ใช่โคนนี้ที่ทั้งวันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าครับคุณผู้ฟังครับพี่เบิร์ดนะครับตื่นตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะครับแล้วก็เตรียมพร้อมเพื่อจะเจอกับทุกคนจากกว่าจะเจอกว่าจะเจอก็มี brief ใช่ไหมครับ brief เสร็จต้องแต่งเนื้อแต่งตัวเลือกทุ่งเลือกชุดลงไปข้างล่างไปสนุกจนถึงวันนี้ครับเบิร์ดจะบอกสภาพให้นะครับว่าพี่เบิร์ดนั่งคุยที่สนามหน้าบ้านนะครับแล้วก็เอนกายลงที่โซฟาตรงกลางสวนเลยครับแล้วก็มองไปเนี่ยครับเห็นต้นมงต้นไม้เลยอาการอะไรเลยบอกไปครับว่าเหมือนอยู่กลางดาวจริงๆ
อืม อืม ค่ะ ก็เลยบอกเลยนะคะว่าบรรยากาศนี่มันไม่ผิดไปเลยอย่างที่พี่เบิร์ดบอก
ใช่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 
ใช่ไหม ความ
ใช่
มันมันโรแมนติกมากด้วยอะตอนกลางคืนอ่ะ
ใช่ใช่มันก็พอพอ ก็เมื่อกี้พอก่อนก่อนที่ก่อนที่แบมจะเข้าแล้วก็ฟังฟังที่แบมพูดมันก็จริงอะคือแบบ พี่ๆน้องๆสื่อมวลชนมาแล้วเขาสนุกกันมากเลยครับ
ค่ะ
เขาสนุกกันมากก็เหมือนแบบแบ่งปันเวลาที่ที่มีค่าที่แบบเป็น good old day ของเขาคือ
อืม
วันเวลาที่ผ่านๆไปของเรารวมกันเนี้ย
ค่ะ
แล้วแบบพูดอะไรไปก็ทุกคนก็จะแบบอ๋อเออใช่อ๋อเก็ตหมดเลยอ่ะ
เก็ตหมด อืมนะคะคือเหมือนทุกคนคือผ่านช่วงเวลานั้นแล้วเหมือนกับว่ามันมันยังยังโหยหากันอยู่ตลอดเวลาเนาะความความรู้สึกลึกๆอะค่ะพี่เบิร์ดค่ะ
อืม ใช่
อืม
คราวนี้พี่ถึงแบบอยากจะบอกทุกคนว่า โอเควันวันหนึ่งผ่านมายี่สิบห้าปีแป๊บเดียวเองอะแล้วแบบพี่เบิร์ดรู้สึก พี่เบิร์ดรู้สึกแบบพิเศษมากๆกับเมื่อคืนนี้นะครับคือประชุมเสร็จปั๊บแล้วพี่เล็กบอกว่า พี่เบิร์ดคะรู้ไหมครับว่าพรุ่งนี้คือเรารู้อยู่แล้วอะแล้วก็มองหน้ากันว่าพรุ่งนี้ เมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา คือคอนเสิร์ตแบบเบิร์ดรอบแรกของเรา
อืม
พี่เบิร์ดขนลุกซู่ไปหมดเพราะว่าครั้งนั้นเป็นครั้งที่เรายังไม่รู้เรื่องเลยเลยแบม
ค่ะ
เรายังไม่รู้ว่าคอนเสิร์ตคืออะไรเรายังไม่รู้อะไรแต่ว่า
อืม
ครั้งนั้นเป็นครั้งเริ่มต้นชีวิตของพี่เบิร์ดทั้งครอบครัวกับคุณแม่อุดม
ค่ะ
กับพวกเราต่างๆกับพี่เต๋อพาพี่เบิร์ดมารู้จักกับคนดู
ค่ะ
พี่เต๋อพาพี่พี่เบิร์ดมารู้จักพี่เล็กมารู้จักกับคอนเสิร์ตมารู้ว่าคอนเสิร์ตเสียงกรี๊ดเป็นยังไงความพึงพอใจในการที่เราได้ยินเสียงคนดูมีความสุขอะเราเราได้เหมือนเราได้พลังนั้นมาจากยังไงถามพ่อแล้วมันจะเป็นยังไงคอนเสิร์ตว่าเอาเดี๋ยวเบิร์ดก็รู้เองจากวันนั้นมาถึงวันเนี้ยแบมคิดดูสิว่า ยังไม่มีอะไรแบบเสื่อมคลายเลยอะจ้ะ
นะคะ
คือใช่
ตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งคือวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ในปีนั้นก็เป็นรอบแรกของแบบเบิร์ดเบิร์ดโชว์
ใช่จ้ะ ใช่จ้ะ
เหมือนกันนะคะแล้วก็เรียกว่าตรงกับวันนี้พอดีเลยที่เราได้มาบอกข่าวดีว่านี่แหละเรากำลังจะกลับมาแล้ว
ใช่ ใช่เรารักกันมาตั้งยี่สิบห้าปีแล้วแบบเมื่อก่อนเนี่ยคนที่รักพี่เบิร์ดต้องรักพี่เบิร์ดจริงๆเพราะพี่เบิร์ดอ้วนดำอ้วนดำอ้วนดำหัวหยิก พี่เบิร์ด
หนูหนูจะบอกว่าหนูมีวิดีโอด้วย
แล้วก็ช่าง ช่างจะเอามาออกกันจังเลยอ่ะมันจะพี่ดูโอ้ดีเนาะดีนะดูกับกับคิดไปอีกแบบว่าโถคนแฟนๆที่รักพี่เบิร์ดเนี่ยรักจริงๆนะ
ค่ะ
พี่เบิร์ดไม่ได้แบบหล่อเหมือนณเดชน์หรือแบบอะไรเลยโอ้โหดำ อ้วนแก้มยุ้ย
แหมนั่นมันตอนนั้นไงแต่ตอนนี้เนี่ยเราจะเอาความทรงจำเรียกว่าทุกคนทุกคนต้องเตรียมตัวให้ดีใช่ไหมคะพี่เบิร์ดคะ
ใช่ทุกคนต้องเตรียมตัวให้ดีแล้วก็แบบ
อืม
คือทุกๆเพลงทุกๆช่วงของ ยี่สิบห้า ปีเนี่ยมันจะต้องโดนใจใครบ้างไม่ใครก็ใครคนหนึ่งพอมาถึงตรงนี้ปั๊บเลยพี่เบิร์ดอยากให้ทุกคนเนี่ยความเด็กของของทุกคนเนี่ยมีมีจริงอยู่แล้ว
ค่ะ
คือคือมีครับแบบ ตอนที่ให้พี่เบิร์ดกระโดดเชื่อไหมว่าพี่เบิร์ดไม่รู้ตัวหรอกว่าพี่เบิร์ดจะกระโดดได้ พี่เบิร์ดกระโดดสูงมากพิ้วพิ้วก็ถ่ายออกมาสวยพอพอถ่ายเสร็จปั๊บเนี่ยเขาบอกได้ตั้งแต่ ชุดชุดแรกๆแล้วอะ
ค่ะ
แล้วมันก็มีสปริงให้พี่เบิร์ดอะเขาไม่เอาออกมาเลยเขาบอกให้เก็บไว้ข้างในนะพี่เบิร์ดกระโดดดิ้งๆเพราะฉะนั้นไม่คิดว่า คนทุกพวกเราทุกคนเนี่ยจะมีต่อมเด็กครับต่อมเด็ก
ค่ะ
เพราะเราเก็บไว้ข้างในซะเยอะเพราะเราต้องมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่การงานมากมายกับสิ่งที่จะมากระทบเราหรือสิ่งที่เราได้ยินสิ่งที่เราได้เห็นเต็มไปหมดเลย
อืม อืม ค่ะ
แต่ถึงเวลาที่จะปล่อย mind ของเราให้มันอิสระปล่อยให้เขา เต้นปล่อยให้เขาร้องปล่อยให้เขาใส่ใช้สายตาอย่างนี้เขาไม่ค่อยได้ใช้มาก่อนอย่างนี้เขาแบบเหมือนแบบเราเห็นพลุเหมือนเราเจออากาศเย็นเหมือนเราเจอเพื่อน ในในที่ที่เราอยากจะอยู่ด้วยอยากจะพูดภาษานี้อยากจะแบบเนี่ยเอาพวกนี้ออกมาเอาพวกนี้ออกมาให้หมดเลยเพราะว่า คนที่อยู่ในนั้นทุกคนเนี่ยนิสัยเหมือนกันหมดไงจ๊ะ
ค่ะ
เราคิดในขั้วประจุไฟฟ้าที่เป็นบวกหมดเลยอ่ะคือเราจะเราจะได้เอ็กโคของความรักที่แบบสนุกสนานเนี่ยวนอยู่แต่ในนั้นอ่ะในนั้นอ่ะ
อืม
มีความสุขมากแล้วมันจะเป็นปิติอยู่ข้างในว่า พอออกมาจากตรงนั้นตึ้งสามสี่ชั่วโมงเนี่ยที่ว่าความทรงจำกลับปุ๊บ แล้วมันวันที่เราเหนื่อยวันที่เราเรา แค่เปิด ประตูนิดเดียวเอาความทรงจำนี้ออกมามันจะมีความสุขมากแบม
อืมตอนนี้แบมเชื่อนะคะว่าหลายคนที่ฟัง GreenWave อยู่แล้วก็ได้ยินเสียงพี่เบิร์ดเนี่ยตาเป็นประกายแล้วอะค่ะคือคือคือรู้สึกได้ถึงพลังที่พี่เบิร์ดส่งให้แล้วกำลังจะเอาพลังของตัวเองออกมาในวันนั้นด้วย
เนี่ย ใช่แบมแล้วพี่บอกแบมเนี่ยในรอบตัวพี่เนี่ยมันไม่ได้มีเหมือนชนไม่มีใครไม่เงียบมีต้นไม้แล้วดูที่พี่พูดไปสิพูดยังยังไม่ทันปากตัวเอง
คือความรู้สึกมันมันไปแล้วอะมันแบบว่าโอ๊ยอยากให้ถึงวันนั้นแล้วจริงๆนะเนี่ย
ใช่แล้วพี่ไปซ้อมเต้นนะแบม กว่าจะหมดแต่ละเพลงทำไมมันช้าจังเลยอ่ะพี่อยาก แล้วครูครูอู๋มองหน้าพี่เบิร์ดว่าพี่เบิร์ด ใจร้อนนะเราเนี่ย
ใจเนาะ
ใจร้อนนะเราเนี่ย
บอกแล้วว่าครั้งนี้อ่าเรียกว่ายังยังอยู่นะคะ
ใช่
ใช่ไหมคะ
ยังยังเกินน่ะ
ยังเกินเลยเนาะ
สูงขนาดนั้นน่ะ
ยี่สิบห้า ปีแบบเบิร์ดเบิร์ดโชว์ตอนวันของเรายังอยู่นี่คือชื่อตอนในแบบเบิร์ดเบิร์ดครั้งที่สิบนี้นะคะ
ยังอยู่จ้ะ ใช่ครับ
นะคะแล้วก็ต้องบอกกับคุณผู้ฟังว่าจริงๆมีการเปิดจำหน่ายบัตรมาแล้วแล้วก็บัตรเต็มเต็มไปแล้วมันหมดไปแล้วทุกคนเสียดายร้องไห้มาร้องว่าจะ
มันหมดไปแล้วครับคุณผู้ฟังครับ ไม่เป็นไรอย่าไม่เป็นไรไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องเปิดใหม่แล้วแบมจ๋าเปิดใหม่แล้วเปิดใหม่แล้วใช่ครับ
เออเปิดใหม่แล้วใช่ไหมคะ อืมตอนนี้
วันนี้เขาเปิดวันนี้
ค่ะเพิ่มอีกสองรอบ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเปิดได้สองรอบครับผม
นะคะ ก็คือวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง แล้วก็วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน
ได้คุณผู้ฟังครับรีบจองมาเลยนะครับเพราะว่า Green Wave ก็ คือเมื่อก่อนเนี่ยพี่คิดว่า Green Wave เนี่ยจะเป็นมีแต่เพลงเพราะๆอย่างเดียวใช่ไหมครับเพลงดงเพลงแดนเนี่ยพวกเราก็แดนกันได้และแฟนๆ Green Wave เยอะ จะคิดว่าบ่อยยังไงดีครับเพลงเพราะๆครับเพลงเพราะๆเบิร์ดก็อยากจะบอกว่าเพลงอะไรมันเป็นเพลงที่ทุกคนชอบหมดเลยแล้วเบิร์ดก็เอามาใส่แล้วด้วยแต่เบิร์ดยังบอกไม่ได้
ว้าว
ของ Green Wave ทั้งนั้นเลย
โอ้ย ของ GreenWave ทั้งนั้นเลยคือแบบว่าฟังกันแบบน้ำตาร่วงน้ำตารินก็มีใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
โอ้ย
อืมเพราะแล้วสวยด้วยอ่ะเพราะแล้วสวย
ตื่นเต้นอ่ะ อือหือ
อากาศสวยเสียงเพราะฟังแล้วเอามือเอามือจับกับมือคนที่เรารักแล้วมองขึ้นไปเนี่ยแล้วก็ออสโมซิสแบบความรู้สึกบวกเข้าไปเสพเสพความบวกเข้าไปโอ้ย คุณผู้ฟังครับจองเลยครับ
จองเลยค่ะ
เบิร์ดอยากดูมากเลยครับเบิร์ดนั้นไปก่อนใครเลยนะครับแต่พอเบิร์ดออกไปปั๊บเบิร์ดหันหลังให้เวทีทุกทีเลย
<laughs> ค่ะเราก็จะได้เห็นนะคะทั้ง part ของความสนุกที่มีแน่นอนบอกแล้วว่าให้ดึงเอาความเด็กของทุกคนออกมาแสดงให้เต็มที่ที่สุดในวันนั้นและในเพลง
ใช่สนทนาก็เอาครอบครัวไปด้วยนะเอาแม่ไปด้วยนะสนทนา
ถูกค่ะคุณแม่ดิฉันก็เป็นแฟนคลับพี่เบิร์ดเหมือนกัน
แม่ครับคุณแม่บอกให้น้องสนทนาเอาไปด้วยนะครับ
<laughs> ได้ค่ะพี่เบิร์ดเอาวันนี้ฝากบอกกันไว้ว่าเปิดจองบัตรแล้วด้วยเหมือนกันนะคะสำหรับเพิ่มรอบของแบบเบิร์ดเบิร์ดนะคะครั้งที่สิบนั่นเอง
อืม
แล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้ไปเจอกันในวันนั้นที่ Impact Arena เมืองทองธานี พี่เบิร์ดฝากอะไรให้ทุกคนเตรียมตัวกันไว้อีกหน่อยดีไหมคะ
ได้ค่ะ คือเบิร์ดอยากจะบอกนิดนึงนะครับว่าไม่ใช่แบบเบิร์ดครั้งที่สิบอย่างเดียว คือเป็นการฉลองแบบเบิร์ดครบรอบ ยี่สิบห้า ปีแบบเบิร์ดเบิร์ดวันของเราที่เราเราต่างเรามีระยะเวลาจูงมือกันมาถึงวันนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นบนเวทีกับสิ่งที่ทุกคนจะได้เห็นเนี่ยก็คือสิ่งที่ทุกคนชอบในวันเวลาที่ผ่านมาชอบต่างกันชอบต่างวาระกัน แต่ว่าจะมีทุกอย่างที่คนชอบและจะมีสิ่งใหม่ๆที่เราคิดว่าไม่น่าจะมีได้เลยอะ
อือหือต้องมีเซอร์ไพรส์แน่ๆโอ
อยากดูจังเลยอยากไปอยาก้เล่นแล้ว
ย ไม่อยากไม่อยากจะให้เผยเลยว่าจะมีใครอีกบ้างบนเวทีในครั้งนี้
โอ้ย เงียบเลยค่ะ
รับรองรับรองว่าเซอร์ไพรส์กันแน่ๆด้วยเหมือนกันนะคะ
ใช่จ้ะใช่ใช่เพียบเลย
นะคะ วันนี้เราเชื่อว่าพี่เบิร์ดเต็มที่ทั้งวันจริงๆ อย่างที่เล่าให้ฟังกันตั้งแต่เจ็ดโมงมาจน
ใช่ นี่พี่เปลี่ยนท่านั่งไปหลายท่าแล้วนะผมนอนลุกขึ้นมานั่งแล้วมายืนอันนี้มันนั่งยองๆแล้ว
เราเชื่ออย่างนั้น
ท่าเดียว ก็ได้ยินเสียงปี๊ดเปลี่ยนพี่วิ่งเลย
<laughs> วันนี้ต้องขอบคุณพี่เบิร์ดมากๆเลยนะคะ
จ้าสันทนาแบบขอบคุณครับ
พี่ที่น่ารักเสมอสำหรับ GreenWave ค่ะ และ
ครับ
และเราก็เชื่อว่าในครั้งนี้ทุกคนที่ยังมี Young at Heart นะคะ หัวใจที่ยังเต็มไปด้วยความแบบเป็นเด็กและยังสนุกกันได้อยู่เนี่ย
อือหือ
จะต้องไปเจอกันใน ยี่สิบห้า ปีแบบ Bird Bird Show ตอนวันของเรายังอยู่ค่ะ
แต่สำหรับ แต่สำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะได้หรือเปล่านะพวกเราภายเราไปช่วยกันป่าผุได้
<laughs> โอเค เรามีซ่อมกันได้ใช่ไหมคะพี่ <laughs> งานนี้เลยนะคะ ได้ค่ะพี่เบิร์ดเขาวันนี้ต้องขอบคุณนะคะรบกวนเวลาดึกมากเลยฮะ
ขอบคุณครับแบม ไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไรจ้ะ
นะคะ และยังไงขอให้พี่เบิร์ดรักษาสุขภาพด้วยพวกเรารอที่จะไปสนุกกับพี่เบิร์ดกัน
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่เบิร์ดค่ะ
จ้า see you จ้ะคุณนายครับ
สวัสดีค่ะ